ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน อยู่ผมหนึ่งนะครับ วันนี้คลิปสั้นๆนะไม่ยาวไม่ยาว พอดีว่าวันนี้หนึ่งจะพาทุกคนนะครับ ไปดูร้านตะแกรงที่หนึ่งเปลี่ยนกันดีกว่าครับ ที่เคยเปลี่ยนนะหลายคนถามมานะครับ ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ร้านชื่อว่าร้าน ปอรุ่งเรืองการช่างนะครับ อยู่ตรงรามคำแหงนะครับ ซึ่งหนึ่งเคยทำคลิปไปแล้วแหละ แต่วันนี้ที่หนึ่งจะไปเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวหารถตัวเองก่อน เพราะว่า น็อตของหนึ่งนะครับน็อต ที่ไขอยู่ตรงรถเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งเอาให้ดู ไอ้น็อตตรงเนี้ย ทุกคนเห็นปะ เนี่ยโอ้ยสนิมติดมันหักคาเลย เนี่ยมันต้องไขเกลียวอย่างเงี้ย คือมันหักคาเข้าไปข้างในนะครับ และเราเนี่ยก็เลยไม่สามารถเติมน้ำมันได้นะครับ และตอนนี้รถเรานะครับ น้ำมันใกล้หมดแล้วนะครับ ทุกคนดู ไม่รู้จะขี่ไปถึงหรือเปล่า น่าจะถึงแหละก็น่าจะถึงนะครับ จากตอนนี้หนึ่งอยู่ลาดพร้าวเนาะ ก็ไม่น่าไกลนะ แต่น่าจะถึงแหละนะครับ ขอให้มันถึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะได้เข็นนะครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าบรรยากาศร้านเป็นไงนะครับ แล้วค่าเปลี่ยนเนี่ยมันจะเท่าไหร่นะครับเห็นเขาบอกไม่กี่สิบบาทเองนะ แต่ว่าที่มันหักคานะครับ เนื่องจากอาจจะสนิมขึ้นนะครับ แล้วก็วันนั้นเนี่ยไปให้ช่างที่ทำโช้คให้หนึ่งนะครับ เขาทำโช้คใหม่อ่ะหนึ่งมีโช้คใหม่เดี๋ยวค่อยไปเล่าให้ฟังในเรื่องโช้คนะ ก็ไปทำโช้คเสร็จแล้วก็ ช่างเขาบิดมาแน่นมาก พอบิดมาแน่นมากวันนั้นไปเติมน้ำมัน บิดไม่ออก ก็เลยบอกให้ช่างให้ร้านน้ำมันเนี่ย เอาขอครีมหน่อยครับ เราไม่มีเครื่องมือนะเครื่องมือก็อยู่ใต้เบาะ แล้วหนึ่งก็บิดอันแรกอ่ะหลุด อีกอันนึงขาดคาเลยเว้ย ก็เลยเป็นสาเหตุที่มาของตอนนี้นะครับ ที่จะต้องไปร้านปอรุ่งเรืองการช่างอีกรอบนึงนะครับ ก็เดี๋ยวเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ เหมือนเดิม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่มติดตามให้ช่องหนึ่งด้วยนะครับ เดินทางกัน และนี่นะครับก็คือบรรยากาศร้านของปอรุ่งเรืองการช่างนั่นเองนะครับพอดีว่าหนึ่งคุยกับพี่ผู้หญิงเนี่ยคุยแป๊บเดียวนะครับว่าถามราคาอะไรแป๊บเดียวเสร็จนะครับ พี่ช่างของเรานะครับแกะน็อตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเจียน็อตออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เลยไม่ได้เก็บภาพให้ดูนะครับเนี่ยเราเพิ่งไปถ่ายแค่ตรงนี้เลยนะครับหันมาอีกทีพี่เขาเจียออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือตอนนี้ไอแบบของผมนี่มันราคาเท่าไหร่แล้วนะครับ
ตอนนี้อยู่ 2,400 ค่ะ ค่าโช้คกับค่าเหล็กขึ้นหนึ่งเท่าตัวเลย
2,400
ค่ะก็เลยขึ้นเยอะเลย
ใช่2,400ตอนหนึ่งทำก็ไปดูในคลิปแล้วกันว่าเท่าไหร่จำราคาไม่ได้แล้วตอนนั้น
น่าจะประมาณ 2,200 ค่ะ 200
มีเยอะเลยนะครับ นี่อันนี้ก็เมื่อก่อนเขาอยู่ตรงนู้น แล้วเขาก็ย้ายมาตรงนี้
ใช่ค่ะเพิ่งขยายเพิ่มค่ะ
ขยายร้านเพิ่มนะขายดีตะแกรง นะ ก็เดี๋ยวมาดูเขาเปลี่ยนกันดีกว่าค่าเปลี่ยนจะเท่าไห นี่นะครับก็เป็นสภาพที่เชื่อมใหม่นะครับแกะแป๊บเดียวใช้เวลาไม่เกิน10นาทีก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็คนไม่มีด้วยเนาะแล้วก็ไอ้ที่เป็นรูน็อตนะครับหนึ่งเปลี่ยนน็อตใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ4ตัวนะครับส่วนตรงเนี้ยแค่เชื่อมใหม่นะครับตัดเลยเชื่อมใหม่ หนึ่งเปลี่ยนเกลียวตรงนี้นะครับเปลี่ยนทั้งหมด4ตัวนั่นเองนะครับเห็นไหมเป็นเกลียวหมุนๆเอาไว้บิดได้อะ แล้วตอนนี้นะครับหนึ่งก็กลับมาถึงห้องแล้วทุกคน ก็ค่าเสียหายนะครับที่เราเสียไปนะครับ ต้องแยกเป็น2กรณีก่อนนะครับกรณีแรกก็คือไอ้น็อตที่มันคาอยู่เนี่ยตรงนั้นนะครับเสียไปอยู่ที่60 บาทนะครับเขาก็ตัดแล้วก็เชื่อมน็อตใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับที่หนึ่งทำด้วยนะครับก็คือเปลี่ยนน็อตใหม่ทั้งหมด4ตัวนะครับเพราะว่านะครับน็อตเก่านะครับมันเสื่อมหมดแล้วหลุดหายหล่นหายไปแล้วเหลือแค่ตัว2ตัวเองนะครับก็เลยเปลี่ยนยกเซตใหม่ไปเลยก็ ตัวละ20 บาทเปลี่ยนไปทั้งหมด4ตัวก็80 บาทรวมทั้งหมด140 บาทนะครับสำหรับค่าเปลี่ยนในวันนี้นะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมก็ลองไปเปลี่ยนกันได้นะครับหรือลองไปทำตะแกรงกันได้นะครับที่ ปอรุ่งเรืองการช่างนะครับอันนี้เขาไม่ได้จ้างหนึ่งนะครับแต่ว่าหนึ่งแนะนำเพราะหนึ่งก็ไม่รู้ร้านไหนนะครับอันนี้มันใกล้บ้านหนึ่ง นั่นเองนะครับไปดูได้นะครับปอรุ่งเรืองการช่างที่รามคำแหงนั่นเองนะครับเหนื่อยเดินอากาศร้อนมากเลยก็วันนี้คลิปสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดปุ่มติดตามให้ช่องของหนึ่งด้วยนะครับ